Call of Duty Warzone อัปเดตในวันที่ สาม เมษายนนี้ หรือว่าไม่เกิน สิบ วันนี้ จะมีหมวดอื่นๆเข้ามาเพิ่มอีกนะครับ โดยอันดับแรกตัวเกมจะเอา rank โหมด rank จัดอันดับมาแล้วนะ คือเกมเพิ่งเปิดมึงเอามาเลยเหรอ แต่ดีไหมแจ่มมาก โอเค อันนี้คืออย่างแรกนะ แล้วก็ในส่วนของห้องฝึกซ้อมจริงๆ อันนี้ควรที่จะทำเลยสมควรอย่างมาก เพราะว่ามันเป็นในส่วนของผู้เล่นเนี่ยจะได้เข้าไปทดสอบปืนกันได้ว่าเออปืนไหนเราชอบ ปืนไหนเราไม่ชอบ เล่นแล้วเป็นยังไง มันควรที่จะทำควรมากๆนะครับ โอเค แต่อย่างน้อยคือเกมมันรู้ มันทำมาให้แล้ว โดยที่เรายังไม่ได้เรียกร้อง แต่เกมมันรู้แล้วนะ แล้วก็อันดับต่อมานะครับ จะมีโหมดปล้นสะดมนั่นเองเนาะ ซึ่งโหมดนี้หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าเป็นยังไง ก็คือหลังเราโดดร่มลงไปแล้วเนี่ย ตอนเราเก็บของ มันจะมีเงินใช่ไหม ทีมไหนเงินถึงก่อนตามที่กำหนด เช่นอาจจะสักแสนหนึ่งถึงก่อนทีมนั้นชนะ เป็นยกตัวอย่างนะ แต่ถ้าตายก็จะโดดลงมาใหม่ แล้วก็ไปเก็บของกันใหม่ อ่า โดยที่ของอาจจะมีในกล่องอะ จำกล่องกันได้ไหม กล่องมีสีเทา มีสีส้มนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ กล่องยิ่ง อ่า ระดับยิ่งเยอะนะครับ ก็จะได้ในส่วนของเงินเยอะตามไปด้วย แล้วตามแมปก็จะมีให้ด้วย เป็นประมาณนี้คร่าวๆนะของโหมดนี้นะ แน่นอนว่ามาแน่ และอันดับต่อมานะครับ ก็คือในส่วนของอัปเดตประสิทธิภาพต่างๆ ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีในส่วนของกราฟิกอะไรพวกนี้ต่างๆ ที่เกมมันจะอัพในอนาคต อันนี้คือส่วนแรกที่เกมจะอัปเดต โอเค ทีนี้เราจะมาอัปเดตในอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า แล้วผู้พัฒนาเนี่ยมันคิดยังไงกับตัวเกม คืออย่างนี้ก่อน เอาให้เพื่อนๆเข้าใจกันก่อนนะ ทำไมเราต้องเข้าใจผู้พัฒนา เพราะถ้าเรารู้ว่าเขามีแนวคิดไปทางไหน เราจะได้รู้ว่าเออเกมนี้กูควรเล่นต่อหรือเปล่า เช่นยกตัวอย่างอย่าง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวไปพิพาท แต่มันก็ต้องพูดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะไม่เข้าใจเนาะ ยกตัวอย่างเช่นเกม One Punch Man คือคนเนี่ยขอโหมด พี วี พี กันเยอะมาก แบบเมื่อไหร่จะมีมันจะมาไหม มันจะนู่นนี่นั่น ผู้พัฒนาแทนที่จะตอบว่า อ๋อ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวล เรามีแผนที่เราจะอัพอยู่แล้ว ทั้งนี้คือเคลียร์เลย เพราะเขามีแผนอยู่แล้ว งงไหม แค่รอเวลา กับอีกคน แต่ แต่เขาไม่ได้ตอบอย่างนี้เด้ <laughs> คือเขาตอบประมาณว่า เอ้าจริงเหรอ ผู้คนให้ความสนใจขนาดนั้นเลยใช่ไหม โอเค งั้นเราขอคิดดูก่อน มันพูดแนวนั้นน่ะ คือเรา เราเลยรู้ว่าเขาไม่มีแนวนั้นแน่นอน และปัจจุบันคนก็แทบจะไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วนะครับ ขอเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเนาะ ส่วนบางคนมองประมาณว่าทำไมอะไรมันต้อง พี วี พี เท่านั้นเลยวะ อ่า โดยส่วนใหญ่เนี่ย ผู้เล่นจะไม่ชอบเติมเงินและเก่งกับมอน โดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น โดยส่วนใหญ่นะ และอย่างเกม Genshin ใช่ครับ เกมมันเป็นแนว Open World นะครับ บางคนบอก อ้าว ก็นี่ไง Genshin ไม่มี มันเป็น Open World ครับ ดังนั้นมันคนละแบบครับ มันคนละแบบ มันไม่เหมือนแบบกดปึ้งลง dungeon มันไม่เหมือนกันครับ มันคนละเรื่องครับ อันนั้นมันมีอะไรอื่นๆอีกให้เยอะ แต่เกมต้องคิดคอนเทนต์ให้คนเล่นน่ะ มีกิจกรรมไปเล่นนะครับ แต่ไม่ใช่แบบ คือถ้าเราลองเปลี่ยนเป็น One Punch Man เนาะ แล้ว แล้วอยู่ดีแบบกิจกรรมมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เสริมมาเรื่อยๆอ่ะ เออแบบอาจจะฆ่าบอส อ่า ด่านมังกร อะไร อะไรเงี้ย คือมัน มัน มันต้องมีอ่ะ แต่พอไม่มีคนก็เลยหาย อยากอธิบายตรงนี้ให้เข้าใจก่อนนะ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้มันเป็นคำถามจาก Gaming Dose นั่นเองนะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว อันนี้ผมจะขอเอามาแค่เป็นบางส่วนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอเริ่มเลยแล้วกันนะ ไม่อยากเสียเวลาเยอะเนาะ อะไรคือความท้าทายสุดในความในแบบเกมระดับ เอ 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 ที่เอามาลงในมือถืออะ แล้วดูคำตอบนะ สิ่งท้าทายมากที่สุดคือการควบคุมที่เหมาะสมเล่นบนมือถือ แต่ความรู้สึกต่างๆในคล่องแคล่วเหมือนเล่นใน พี ซี อ่ะ จะต้องยังอยู่ เอาแบบสรุปง่ายๆนะ ทุกวันนี้หากใครเล่นกันอยู่แล้วใน พี ซี อ่ะ เขาอยากให้มัน smooth แบบนั้นในมือถือ ถามว่าปัจจุบันทำได้ไหม โดยเบื้องต้นตอบก่อนหลังจากที่ลองเล่นมา ผมว่าได้ ผมว่าได้ คือเล่นมาหลายเกมมันความรู้สึกมันได้อ่ะ มัน มันต่างจากเกมอื่นเห็นได้ชัดอ่ะ แบบชัดอ่ะ ชัดโคตรอ่ะ เออ ก็เลยบอกว่าได้ครับ เกมนี้ที่เขาทำมานะ เบื้องต้นรู้สึกตอบโจทย์ไปแล้วนะครับ ถือว่าดีนะ อันนี้คือมาตอบแทนเขาได้เลยนะ แล้วก็อะไรคือสิ่งสำคัญที่เกม Warzone Mobile จะเอาต้นฉบับมานะครับ อันเนี้ยฟังดีๆ เอ้ย อันนี้ชอบ เขาบอกว่าของ Warzone ทุกอย่างในจักรวาลอ่ะ เอามาหมด อันนี้คือคำตอบทุกอย่างเลยเว้ย เกม เอ้ย ไม่ ไม่ใช่เกม ปืน ยาน รถ แผนที่ ทุกอย่างจะเอามาหมด แต่ว่าจะคงไว้ซึ่งมือถือ งงว่า เอามาทั้งหมดอ่ะ เอามายกกระโบกเลยอ่ะ เออ ของ พี ซี คอนโซลอ่ะ เอามาให้เรียบ เอามาให้เรียบย้ำดีๆนะ ดังนั้นหมายความว่าที่เราเล่นกันอยู่นะตอนนี้แม่งเพิ่งจะสตาร์ทเองนะครับ อันนี้คือเพิ่งสตาร์ทนะ อื่นๆมาให้เรียบที่คุณเคยเล่นกันอ่ะ มันจะมาทั้งหมด โหมดไหนก็ตามเถอะ จะมีทุกโหมด อันดับต่อมานะครับ แต่จะคงไว้ซึ่งมือถือ หมายความว่า หนึ่งเกมจะไม่เล่นกันครึ่งชั่วโมง โดยมีโหมดให้เลือก เจ็ด นาที สิบ นาที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที เก็ตปะ เขาคิดมาให้แล้ว เนี่ย ลองดู ลองดูนะครับ อ่า อื่นๆผมอาจ อาจจะไม่แบบอะไรมากนะครับ ข้ามอะไรที่มันสำคัญสำคัญเนาะ จากช่วงทดสอบที่ผ่านมาปัญหาหรือข้อเสนอในอะไรที่คุณพบมากที่สุด คุณลองดูคำตอบนะ เรื่องร้องเรียนมันเยอะมากจนไม่รู้จะยกเรื่องไหนมาพูดแล้วกัน ดู แม่งเยอะจัด อ่ะ อันเนี้ยเข้าใจได้ แต่ดูคำตอบดีๆนะ แต่การที่พวกคุณบอกมาเนี่ยมันดี เพราะว่าจะทำให้เราพัฒนาขึ้น ทุกอย่างคือบอกมาเลย ขอ คือขอให้บอกอ่ะ งงป่ะ ขอให้บอกถึงปัญหาแล้วเขาจะแก้ให้ แต่โดยเบื้องต้นที่ผมเข้าใจนะตอนนี้เหมือนตัวเกมเขาจะ optimize สำหรับ iPad ตัวล่าสุด เอ็ม สอง อ่ะ แล้ว แล้วภาพสวยเวอร์ บอกเลยสวยแบบสวยเวอร์เลยนะ อันดับต่อมาที่เขาจะทำคือ iPhone ครับ iPad ก่อนไล่มา iPhone โอเคไหม ทีนี้เดี๋ยวมีคนบอกว่ามึงจะเอาใจแต่ iOS ไม่ได้ ผมก็จะตอบกลับว่าพวกคุณก็จะเอาใจแต่ Android ไม่ได้ครับ เหตุผลมันมีปัญหาคือ iOS เนี่ยมันเป็นระบบปิด พอมันปิดเนี่ยปรับยังไงมันเป็นอย่างนั้น อันนี้คือเรื่องซอฟต์แวร์ก่อนนะ แต่ Android ไม่ใช่ครับ Android คนละเรื่องเลย ไม่คือ ซี พี ยู แบบนี้เหมือนกันก็จริง แต่ภายในมันไม่เหมือนกัน คุณเข้าใจไหม เออ มันไม่เหมือน Apple อะ เอ็ม สอง มาภายในอย่างเงี้ยมัน fix สเปคมาแล้ว Android ไม่ใช่ นะครับ Android ไม่ใช่นะ คนละเรื่องนะ เออ iOS อย่างมากก็เปลี่ยนแค่ในส่วนของอ่าความจุ Android ไม่ใช่ครับ คนละเรื่องเลย แม่งยิบย่อยมาก ผมเป็นผู้พัฒนาคือยังทำตัวไม่ถูกเลย มันเยอะจัด ดังนั้นเนี่ยเขาทำ iPhone ก่อนอะ iOS ก่อนอะถูกแล้ว เพราะว่ามันน้อย หลังจากนั้นเนี่ยตัวเกมเขารู้แล้วครับ เขาจะไปไล่ทำรุ่นอื่นๆให้ ตอบได้ตรงนี้เลยคือเกมมันรู้แล้ว และมันจะไล่แก้ให้ โดยสำหรับตอนนี้ถ้าใครเป็นภาพดินน้ำมัน ที่ตัวเกมแนะนำมาได้ก็คือประมาณว่าเล่นไปก่อน สักประมาณ สองถึงสาม เกม แต่ถ้าหากภาพไม่สวยขึ้น ลบเกมเลยก็ไม่ว่า เพราะเนื่องจากอาจจะเกี่ยวกับตัวมือถือครับ บางคนบอกว่าพี่แต่มือถือผมแรมเยอะ ผมอยากกระถุยเลยก็คือ นับ ซี พี ยู มึง ซี พี ยู ก่อนไม่ใช่แรม ชัดนะ คือถ้า ซี พี ยู มันรันได้ไม่ดีแรมมันก็แรมเยอะมันก็ไม่มีผลครับ และเกมเขารู้ โอเคไหม เออ อ่ะ ก็สรุปเป็นประมาณนี้แล้วกัน หลังจากที่ได้คำตอบนะ ผมมองว่าเขาเขารู้ทุกอย่างแล้วอะจากที่ผู้เล่นเกิดปัญหานะ ตอนนี้ เดี๋ยวหาว่าอวย กูไม่ได้อวยก็พูดจากที่มันพูดเนี่ย
หวยกูเข้าคิวนี้
ก็เขาก็เขาเป็นแนวเนี้ย ก็เขาแนวนี้ก็เห็นอยู่แล้ว และสิ่งที่เราจะได้รับหลังจากนี้ตัวเกมทำมาให้แล้วนะครับ อันนี้เรียกว่าอัปเดตให้เลยเนาะ ทุกอย่างย้ำอีกทีที่อยู่ใน พี ซี
เคียโอพากูดวงลงที่เดิมเลย
คอนโซล จักรวาลทุกอย่างของ Call of Duty จะมาอยู่ใน
ไอเวีย
Warzone Mobile ทั้งหมด ย้ำดีๆนะ
เคยได้เก็บปืน
ทุกอย่างจะมาทั้งหมดนะครับ ดังนั้นหมายความว่าที่เราเล่นกันอยู่นะตอนนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มเท่านั้น
เออ
หมายความว่าตัวเกมจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ใส่บอทไม่
เรื่อยๆในทุกๆเดือน
เรียน
นะครับ เพราะเขารู้และก็อัปเกรดมาแล้วนั่นเอง
ดู
โอเค ก็อันนี้คือหลักๆอยากจะเล่าว่า ผู้พัฒนาเขาคิดยังไง เป็นแนวไหน ก็คือแนวนี้ที่เราจะได้เจอทุกอย่างใน Call of Duty จะมาอยู่ในนี้ และมีกิจกรรมหรือปืนหรือต่างๆจะอยู่ทั้งหมด เพื่อนๆก็จะได้สบายใจได้ไง อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างก่อนจบคลิปนะ ยกตัวอย่างใหม่ว่าอ่ะคุณจะทำยังไงกับ Warzone อ๋อ มันคือจักรวาลแยกจาก Warzone มันเอ้ยมันจะไม่เกี่ยวกับ Call of Duty เลยคุณงงไหม คือเขาตอบว่าทุกอย่างจะมาอยู่ แต่สมมุติถ้าเขาตอบอีกแบบ อ๋อไม่ครับ เราแยกกันเลย mobile ก็ mobile พี ซี ก็ พี ซี หมายความว่าเพื่อนๆที่เล่นจะได้รู้ว่า อ๋อ เออ แม่งแยกกันว่ะ และใครที่คาดหวังว่า อ๋อ เดี๋ยวไอ้ skin อันนู้นจะเข้าปืนอันนี้จะเข้ารถอันนั้นจะมา ไม่มา เพราะมันจะไม่มาไง แต่อันเนี้ยเขาตอบแล้วว่ามา หมายความว่าทุกอย่างมันจะมา เคลียร์ยัง เออ ก่อนที่จะเล่นก็เข้าใจผู้พัฒนาก่อนสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเข้าใจก็จะได้ไปต่อกันถูก โดยส่วนตัวคำตอบคือตอบดี อ่ะ เรียกแล้วก็ตอบดีแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นอีกเกมที่ น่าจะอยู่กันแบบยาวๆสำหรับ Call of Duty Warzone หรือหลังจากนี้จะเรียกว่า Warzone Mobile ก็ได้นะ รู้สึกเขาอยากเรียกแบบนั้นก็เอาที่สะดวกเรียกแล้วก็แล้วกันนะครับผม